แนวคิดทฤษฎีที่เกี่ยวข้อง ความเป็นมาของนโยบายสวัสดิการแห่งรัฐ นโยบายสวัสดิการแห่งรัฐมีจุดเริ่มต้นมาจากความพยายามของรัฐบาลในการลดความเหลื่อมล้ำในสังคมและช่วยเหลือประชาชนที่มีรายได้น้อย ให้สามารถเข้าถึงสวัสดิการพื้นที่ได้ง่ายขึ้น โดยเฉพาะในกลุ่มประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากปัญหาเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงปี 2540 วิกฤตเศรษฐกิจต้มยำกุ้ง รวมถึงปัญหาความเหลื่อมล้ำที่สะสมมาในช่วงหลายทศวรรษต่อมา ความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจ ความไม่เท่าเทียมในการกระจายรายได้ ประเทศไทยในหนึ่งประเทศมีความดัชนีเหลื่อมล้ำทางรายได้สูงสุดในโลก โดยประชากรที่มีรายได้สูงที่สุด 10% ครอบครองทรัพย์สินและรายได้มากกว่าครึ่งหนึ่งของประเทศ ในขณะที่ประชากรที่จนที่สุด 40% มีสินทรัพย์รวมกันน้อยกว่า 10% ของประเทศ โครงสร้างเศรษฐกิจของไทยเน้นการเจริญเติบโตจากปริมณฑล ขณะที่ประชากรในชนบทซึ่งพึ่งพาเกษตรกรรม ไม่ได้รับประโยชน์จากการเติบโตทางเศรษฐกิจ ปัญหาความยากจนในชนบทนะคะ ประชากรในชนบท โดยเฉพาะการเกษตร ต้องเผชิญกับรายได้ที่ไม่แน่นอน เนื่องจากราคาพืชผลการเกษตร เช่น ข้าว มันสำปะหลัง และยางพารา ขึ้นอยู่กับความผันผวนของการตลาดโลก รายงานระบุว่าในปี 2559 ครัวเรือนในชนบทที่เป็นเกษตรกรมีรายได้ต่ำกว่าเส้นความยากจนถึง 40% ของครัวเรือนทั้งหมดค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ ความเปราะบางทางเศรษฐกิจของกลุ่มรายได้น้อย ประเทศไทยมีโครงการช่วยเหลือสังคมก่อนหน้านี้ เช่น เบี้ยผู้ยังชีพสูงอายุ หรือกองทุนประกันสุขภาพถ้วนหน้า 2. กลุ่มคนเหล่านี้มีรายได้ไม่มีทรัพย์สินสำรอง ทำให้เปราะบางต่อวิกฤตทางเศรษฐกิจ ค่ะ วิกฤตเศรษฐกิจในอดีตนะคะ วิกฤตต้มยำกุ้งในปี 2540 ทำให้ประเทศไทยต้องเผชิญกับหนี้สินสาธารณะ และความไม่มั่นคงของเศรษฐกิจในระดับสูง รัฐบาลในยุคนั้นต้องลดการใช้จ่ายในโครงสร้างสวัสดิการสังคมหลายส่วนแม้ว่าภาคการส่งออกและการลงทุนจะฟื้นตัวในช่วงปีหลัง 2545 แต่ปัญหาความไม่สมดุลในระบบเศรษฐกิจยังคงดำเนินต่อไปค่ะ ค่ะ ความต้องการสวัสดิการที่สังคมเพิ่มขึ้นนะคะ ความยากจนและความเหลื่อมล้ำที่สูงทำให้ต้อง การสวัสดิการพื้นที่ เช่น การรักษาพยาบาล และการช่วยเหลือการเงินเพิ่มขึ้นอย่างไรก็ตาม ระบบสวัสดิการที่มีอยู่ไม่ครอบคลุมเพียงพอ ทำให้ประชาชนบางกลุ่ม เช่น คนไร้บ้าน และแรงงานนอกระบบถูกทิ้งไว้ข้างหลังค่ะ ค่ะ ความไม่มั่นคงของทางการเมืองนะคะ ความขัดแย้งทางการเมืองเกิดขึ้นตั้งแต่ปี 2549 ส่งผลกระทบต่อการกำหนดนโยบายระยะยาวของรัฐบาล โดยนโยบายที่มุ่งลดความเหลื่อมล้ำมักถูกใช้เป็นเครื่องมือทางการเมือง ความไม่ต่อเนื่องของรัฐบาลทำให้นโยบายสวัสดิการบางโครงการต้องยุติหรือเปลี่ยนแปลงก่อนที่จะเห็นผลชัดเจนค่ะ ค่ะ โครงการช่วยเหลือสังคม เช่น เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ และบัตรทอง 30 บาท แม้จะช่วยลดภาระให้ประชาชนในด้าน แต่ยังขาดในบางด้านนะคะ แต่ยังขาดการเชื่อมโยงระหว่างมาตรการต่างๆ ไม่มีการจัดระบบครอบคลุมสำหรับการช่วยเหลือด้านอื่นๆค่ะ เช่น ค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน หรือค่าขนส่ง ความไม่มีประสิทธิภาพของระบบช่วยเหลือแบบเดิม คือ การแจกเงินช่วยเหลือหรือสินค้าอุปโภคบริโภคแบบครั้งคราวค่ะ เช่น วิกฤตช่วงราคาข้าว มักเกิดการรั่วไหลและทุจริตในระบบการจัดสรร ระบบคัดกรองกลุ่มเป้าหมายยังไม่มีความโปร่งใสและครอบคลุม ทำให้ผู้ที่ควรได้รับความช่วยเหลือถูกมองข้ามค่ะ
5. การออกแบบนโยบายและจุดเริ่มต้นโครงการ การกำหนดเป้าหมาย รัฐบาลมุ่งช่วยเหลือประชาชนที่มีรายได้น้อยที่สุดในประเทศ โดยตั้งเป้าให้ความช่วยเหลือในสี่ด้านหลักได้แก่ 1. ค่าครองชีพ เช่น ค่าอาหารและเครื่องดื่ม 2. ค่าพลังงาน เช่น ค่าไฟฟ้าและค่าแก๊สหุงต้ม 3. ค่าเดินทาง เช่น ค่าโดยสารสาธารณะ 4. การสนับสนุนพัฒนาทักษะเพื่อเพิ่มโอกาสทางอาชีพ 5.2 การเปิดตัวโครงการครั้งแรก โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเปิดตัวครั้งแรกในปี 2560 โดยมีผู้ได้รับสิทธิ์กว่า 11 ล้านคน ซึ่งประกอบไปด้วยประชาชนที่มีรายได้ต่ำกว่า 100,000 บาทต่อปี บัตรนี้ได้รับการออกแบบให้ใช้ซื้อสินค้าในธงฟ้าประชารัฐ ชำระค่าเดินทาง และรับส่วนลดค่าสาธารณูปโภค 6. การดำเนินงานและขยายผลในช่วงเริ่มต้น 6.1 การดำเนินงานระยะแรก รัฐบาลเริ่มแจกจ่ายบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในเดือนตุลาคม 2560 โดยเน้นการช่วยเหลือประชาชนกลุ่มเปราะบาง เช่น ผู้สูงอายุ แม่บ้าน และผู้พิการ 6.2 การขยายผลนโยบาย ภายหลังจากการเริ่มโครงการในปีแรก รัฐบาลได้ปรับปรุงเงื่อนไขการเข้าร่วมโครงการ รวมถึงสิทธิประโยชน์ เช่น การสนับสนุนค่าเดินทางข้ามจังหวัด จำนวนผู้เข้าร่วมโครงการเพิ่มขึ้นในปี 2562 เนื่องจากการปรับปรุงเกณฑ์รายได้ให้ครอบคลุมมากขึ้น ข้อ 2 เพื่อศึกษารูปแบบการดำเนินการนโยบายบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ รูปแบบการดำเนินการนโยบายบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 1. การกำหนดกรอบนโยบายและเป้าหมาย การกำหนดกรอบนโยบายและเป้าหมายเป็นขั้นตอนแรกที่สำคัญ ซึ่งรัฐบาลมุ่งเน้นไปที่การช่วยเหลือผู้มีรายได้น้อยและลดความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจ โดยมีเป้าหมายดังนี้ กลุ่มเป้าหมาย ผู้มีรายได้ไม่เกิน 100,000 บาทต่อปี ผู้ที่ไม่มีทรัพย์สินหรือสินทรัพย์จำกัด เช่น เงินฝากในบัญชีไม่เกิน 100,000 บาท กลุ่มผู้สูงอายุ ผู้พิการ และแรงงานนอกระบบที่ต้องการความช่วยเหลือ วัตถุประสงค์ของนโยบาย ลดภาระค่าครองชีพของกลุ่มผู้มีรายได้น้อย ส่งเสริมความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นผ่านการช่วยเหลือค่าครองชีพ ค่าเดินทาง สนับสนุนกิจฐานราก เช่น สร้างรายได้ให้ร้านค้าชุมชน 2. การลงทะเบียนผู้มีสิทธิ์ การเปิดลงทะเบียนผู้มีสิทธิ์ รัฐบาลเปิดโอกาสให้ประชาชนลงทะเบียนผ่านหน่วยงานรัฐและธนาคารของรัฐ เช่น ธนาคารกรุงไทย ธนาคารออมสิน และธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์ โดยมีขั้นตอนดังนี้ ผู้ลงทะเบียนต้องยื่นเอกสารแสดงรายได้ บัตรประชาชน และข้อมูลทรัพย์สิน ข้อมูลเหล่านี้จะถูกนำไปตรวจสอบกับฐานข้อมูลหน่วยงานรัฐ เช่น กรมที่ดิน กรมสรรพากร และธนาคาร 2.2 การตรวจสอบข้อมูลและคัดกรอง ข้อมูลผู้ลงทะเบียนจะถูกตรวจสอบความถูกต้อง และคัดกรองตามเกณฑ์ เช่น รายได้ ทรัพย์สิน และสถานะครอบครัว ใช้เทคโนโลยีดิจิทัล เช่น Big Data และระบบเชื่อมโยงฐานข้อมูลระหว่างหน่วยงานเพื่อป้องกันความซับซ้อน 3. การจัดทำบัตรและสิทธิประโยชน์ การออกแบบบัตร บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเป็นบัตรอิเล็กทรอนิกส์ที่ฝังชิปข้อมูลผู้ถือบัตร เพื่อความสะดวกปลอดภัยในการใช้งาน 3.2 สิทธิประโยชน์ที่ได้รับจากบัตร ค่าครองชีพ ผู้ที่มีรายได้ไม่เกิน 30,000 บาทต่อปี ได้รับวงเงิน 300 บาทต่อเดือน ผู้ที่มีรายได้ระหว่าง 30,000 บาทถึง 100,000 บาทต่อปี ได้รับวงเงิน 200 บาทต่อเดือน ค่าเดินทางวงเงิน 500 บาทต่อเดือน สำหรับรถไฟ รถเมล์ รถไฟฟ้า และรถ บขส.
ค่าสาธารณูปโภค ส่วนลดค่าไฟฟ้าไม่เกิน 230 บาทต่อเดือน ส่วนลดค่าน้ำประปาไม่เกิน 100 บาทต่อเดือน ส่วนลดค่าแก๊สหุงต้ม 100 บาทต่อ 3 เดือน เพิ่มเป็น 45 บาทในระยะเริ่มต้น การอบรมอาชีพ ผู้ถือบัตรสามารถเข้าร่วมโครงการฝึกอบรมอาชีพฟรี ผู้ถือบัตรสามารถเข้าร่วม
2.4 ปัญหาความโปร่งใสและการจัดงบประมาณ การบริหารโครงงานที่มีเข้าร่วมจำนวนมาก ต้องการระบบจัดการที่โปร่งใสและตรวจสอบได้ หากไม่มีการควบคุมที่มีประสิทธิภาพ เกิดจากการรั่วไหล หรือการใช้สิทธิ์อย่างผิดวัตถุประสงค์ ตัวอย่างการศึกษา มีรายงานปัญหาการขายสิทธิ์หรือนำบัตรไปโดยบุคคลที่มีเจ้าของสิทธิ์ 2.5 การกระตุ้นการบริโภคไม่เพิ่มผลิตภาพ แม้ว่านโยบายช่วยเพิ่มการบริโภคในระยะสั้น แต่ไม่ได้สร้างความเติบโตทางเศรษฐกิจในระยะยาว หากไม่มีการพัฒนาทักษะหรือส่งเสริมการผลิต การบริโภคสินค้าจำนวนเพิ่มขึ้นเพียงเล็กน้อย แต่ไม่ช่วยกระตุ้นการผลิตภัณฑ์หรือนวัตกรรม เศรษฐกิจยังเติบโตช้า ไม่มีการเพิ่มผลิตภาพในการส่วนอื่น 3. ผลกระทบยาวต่อเศรษฐกิจไทย 3.1 การสร้างแรงกดดันต่อโครงสร้างเศรษฐกิจ 3.2 การเพิ่มความยั่งยืนในระบบเศรษฐกิจ 3. ผลกระทบระยะยาวต่อเศรษฐกิจไทย 3.3 การเปลี่ยนแปลงโครงสร้างการใช้จ่ายภาครัฐ การดำเนินนโยบายบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทำให้รัฐบาลต้องการใช้งบประมาณส่วนหนึ่งเพื่อสนับสนุนโครงการในทุกปี ซึ่งผลต่อโครงการการใช้จ่ายภาครัฐในระยะยาว การลดประมาณในส่วนอื่น ๆ งบประมาณสำหรับโครงการระยะยาว เช่น การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน การศึกษาและวิจัย อาจถูกลดลงเพื่อสนับสนุนโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ มุ่งเน้นช่วยเหลือเฉพาะกลุ่มประชากรอาจทำให้ขาดการพัฒนาภาพรวมในด้านอื่น ๆ ที่สำคัญ เช่น การสร้างงานใหม่หรือการพัฒนานวัตกรรม การเพิ่มภาระหนี้สินสาธารณะ หากรัฐบาลต้องกู้เงินเพิ่มเพื่อตอบสนองความต้องการของโครงการส่งผลกระทบให้หนี้สาธารณะเพิ่มขึ้น ซึ่งจะสร้างแรงกดดันต่อความมั่นคงของการคลังในระยะยาว 3.4 ผลกระทบต่อกลุ่มผู้ประกอบการ การเกิดความไม่สมดุลทางร้านค้า ร้านค้าที่ไม่ได้เข้าร่วมโครงการอาจสูญเสียลูกค้าและรายได้ เนื่องจากผู้ถือบัตรสวัสดิการสามารถใช้จ่ายได้เฉพาะร้านค้าที่เข้าร่วม ข้อจำกัดด้านการแข่งขัน ผู้ประกอบการขนาดเล็กที่ไม่มีทรัพยากรเพียงพอในเข้าร่วมโครงการ เช่น ค่าใช้จ่ายในการติดตั้งเครื่อง EBC อาจเสียเปรียบในการแข่งขัน การสร้างระบบเศรษฐกิจแบบพึ่งพิงร้านค้าธงฟ้าที่พึ่งพารายได้จากโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ อาจขาดความยั่งยืนในที่โครงการที่สิ้นสุด 3.5 การกระตุ้นเศรษฐกิจในบางภาคส่วน นโยบายสวัสดิการแห่งรัฐมีผลต่อการขยายตัวเองภาคส่วนใหญ่ในเศรษฐกิจ เช่น ภาคการผลิตสินค้าอุปโภค การใช้จ่ายผ่านบัตรที่เน้นสินค้าอุปโภค ช่วยเพิ่มยอดขายในสินค้าเหล่านี้ ทำให้ผู้ผลิตสามารถขยายกำลังการผลิตได้ ภาคการค้าปลีกในระดับท้องถิ่น ร้านค้าชุมชนที่เข้าร่วมโครงการได้รับประโยชน์จากการเพิ่มยอดขาย 3.6 การลดความเหลื่อมล้ำทางภูมิภาค นโยบายนี้ช่วยส่งเสริมการกระจายรายได้ในพื้นที่ชนบท เนื่องจากผู้ถือบัตรสามารถใช้สิทธิ์ในการพื้นที่ตนเอง การช่วยเหลือในรูปแบบส่วนลดสาธารณูปโภค เช่น ค่าไฟฟ้าและค่าน้ำประปา มีผลอย่างมากต่อประชาชนในพื้นที่ชนบทมีค่าใช้จ่ายสูงเมื่อเทียบกับรายได้ 3.7
เพื่อศึกษาผลกระทบของนโยบายบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ส่งผลต่อเศรษฐกิจไทย นโยบายบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เป็นหนึ่งในมาตรการสำคัญของรัฐที่มุ่งช่วยเหลือประชาชนผู้มีรายได้น้อย ซึ่งส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจไทยทั้งในเชิงบวกและเชิงลบ โดยมีรายละเอียดเชิงที่ลึกซึ้งดังนี้ 1. ผลกระทบเชิงบวก 1.1 การกระตุ้นบริโภคในระดับฐานราก นโยบายบัตรสวัสดิการแห่งรัฐช่วยเพิ่มกำลังซื้อให้กับกลุ่มผู้มีรายได้น้อยโดยตรงผ่าน เงินช่วยเหลือและส่วนลดสินค้าและบริการจำเป็น ตัวอย่างผลกระทบ ประชาชนสามารถใช้สิทธิ์ซื้อสินค้าในร้านค้าธงฟ้าประชารัฐ เช่น อาหารและของใช้จำเป็น ส่งผลให้ยอดขายร้านค้าธงฟ้าเพิ่มขึ้น การเพิ่มการใช้จ่ายในระดับฐานรากช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจท้องถิ่นและหมุนเวียนเงินในชุมชน 1.2 การลดความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจ การช่วยเหลือกลุ่มผู้มีรายได้น้อยช่วยลดความเหลื่อมล้ำระหว่างกลุ่มประชากร ทำให้ผู้มีรายได้น้อยสามารถเข้าถึงทรัพยากรพื้นฐาน เช่น อาหาร การเดินทาง และค่าสาธารณูปโภค ช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนในกลุ่มเปราะบาง ทำให้มีโอกาสพัฒนาตนเองในด้านต่างๆ เช่น การศึกษาและสุขภาพ 1.3 การสนับสนุนเศรษฐกิจฐานราก เงินช่วยเหลือที่หมุนเวียนเข้าสู่ชุมชน เช่น ร้านค้าธงฟ้าประชารัฐ หรือผู้ประกอบการรายย่อยส่งเสริมในธุรกิจขนาดเล็กในพื้นที่ต่างๆที่เติบโต ตัวอย่างผลลัพธ์ ร้านค้าธงฟ้าประชารัฐที่เข้าร่วมโครงการได้รับยอดขายเพิ่มขึ้นส่งผลต่อการสร้างรายได้และการจ้างงานในท้องถิ่น 1.4 การสร้างกลไกเศรษฐกิจที่พึ่งพาตนเองในระยะยาว หากนโยบายบัตรสวัสดิการแห่งรัฐถูกพัฒนาควบคู่กับการส่งเสริมทักษะอาชีพ หรือการสร้างงานนโยบายนี้จะช่วยสร้างแรงจูงใจในการพัฒนาตนเอง และลดการพึ่งพิงในระยะยาว การฝึกอบรมที่เชื่อมโยงกับการใช้บัตร เช่น การให้สิทธิประชาชนเพิ่มเติมแก่ผู้ที่ผ่านการฝึกอบรม ส่งผลให้ประชาชนมีรายได้เพิ่มขึ้นและลดความจำเป็นในการพึ่งพาความช่วยเหลือจากรัฐ 1.5 การเสริมสร้างความมั่นคงทางเศรษฐกิจในยามวิกฤต ในช่วงที่เกิดวิกฤตเศรษฐกิจ เช่น การระบาดของโรคโควิด-19 หรือผลกระทบจากสงครามการค้านโยบายสวัสดิการแห่งรัฐ ช่วยให้ประชาชนมีกำลังซื้อขั้นต่ำและลดภาระการใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน นโยบายนี้ช่วยลดแรงกดดันต่อเศรษฐกิจของประเทศ และช่วยให้การบริโภคภายในประเทศยังดำเนินต่อไป 2. ผลกระทบเชิงลบ 2.1 ผลกระทบต่อฐานะการคลังของประเทศ การดำเนินโครงการนี้ต้องใช้งบประมาณจำนวนมากในแต่ละปี ซึ่งมักถูกจัดสรรจากภาษีประชาชนและรายได้ของรัฐ ตัวอย่างผลกระทบ หากรายได้ของรัฐลดลง เช่น ในช่วงที่เศรษฐกิจชะลอตัว การจัดสรรงบประมาณเพื่อสนับสนุนนโยบายนี้ อาจก่อให้เกิดปัญหาขาดทุน งบประมาณ การกู้เงินเพิ่มเติมเพื่อสนับสนุนนโยบายอาจเพิ่มภาระหนี้สาธารณะของประเทศ 2.2 การพึ่งพาความช่วยเหลือจากรัฐในระยะยาว การให้เงินช่วยเหลือผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทำให้ ผู้รับสิทธิ์ เกิดการ พึ่งพิงและขาดแรงจูงใจในการพัฒนาตนเองเพื่อเพิ่มรายได้ กลุ่มประชากรที่ได้รับความช่วยเหลือ อาจมีความคาดหวังที่จะพึ่งพารัฐอย่างถาวรแทนที่จะมองหาโอกาสในการพัฒนาทักษะหรือประกอบอาชีพ 2.3 ความไม่สมดุลในระบบเศรษฐกิจ การ จำกัดการใช้บัตรกับร้านค้าธงฟ้าประชารัฐ อาจสร้างความได้เปรียบแก่ ธุรกิจที่เข้าร่วมโครงการ และทำให้ผู้ประกอบการรายอื่น ที่ไม่ได้เข้าร่วมโครงการเสียเปรียบ ตัวอย่างผลกระทบ ร้านค้าขนาดเล็กที่ไม่เข้าร่วมโครงการอาจสูญเสียลูกค้า เนื่องจากผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจำเป็นต้องซื้อ สินค้าจากร้านธงฟ้า
8.2 การลดความเหลื่อมล้ำ นโยบายการลดความเหลื่อมล้ำระหว่างช่องว่างคนรวยกับคนจน แต่ยังมีข้อจำกัด ในการเข้าถึงบางกลุ่ม แนวทางเพิ่มเติม ให้ความสำคัญกับ ประชากรกลุ่มประปราย เช่น ผู้พิการ ผู้สูงอายุ และผู้ที่ไม่มีที่อยู่อาศัย เพิ่ม สิทธิประโยชน์สำหรับพื้นที่ ชนบทที่ขาดแคลนทรัพยากร 3.8 การส่งเสริมสุขภาพและ ความเป็น อยู่ที่ดี การช่วยเหลือ ค่าใช้จ่ายพื้นฐาน เช่น ค่ารักษาพยาบาลและค่ายา สามารถลดภาระทางการเงินของประชาชนได้ แนวทางเพิ่มเติมนะครับ ผูกโยงบัตร กับโครงการสุขภาพ เช่น การตรวจสุขภาพประจำปีฟรี การลดค่าใช้จ่าย ในการคลอดบุตร หรือการสนับสนุนใช้จ่าย ด้านโภชนาการ 9 ความท้าทายในการพัฒนานโยบาย บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 9.1 ปัญหาด้านการคัดกรอง การคัดกรองมี การคัดกรองมีสิทธิ์หรือมีปัญหา เช่น การตกหล่นของผู้ที่ควรได้รับสิทธิ์ หรือการใช้สิทธิ์แก่ผู้ที่ไม่ได้รับสิทธิ์อยู่ในกลุ่มเป้าหมาย แนวทางการแก้ไข ใช้ฐานข้อมูลระหว่างหน่วยงาน เช่น ข้อมูลจากกรมสรรพากรและหน่วยงานท้องถิ่น พัฒนาระบบเรียกร้องและ 9.2 ความเสี่ยงในการพึ่งพาความช่วยเหลือจากรัฐ จากประชาชนพึ่งพาบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเป็นหลัก อาจจะเกิดปัญหาลดทอนแรงจูงใจในการพัฒนาตนเอง แนวทางการแก้ไขนะครับ เชื่อมโยงบัตรกับการพัฒนาทักษะอาชีพ หรือกำหนดงานเงื่อนไขการใช้สิทธิ์ เช่น การเข้าร่วมงานฝึกอบรม สนับสนุนสร้างงานในระดับชุมชน เพื่อลดการพึ่งพาบัตรสวัสดิการ 9.3 นะครับ การบริหารจัดการงบประมาณ งบประมาณที่ใช้ในโครงการนี้มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ซึ่งอาจสร้างภาวะต่อเศรษฐกิจประเทศได้นะครับ แนวทางการแก้ไข สร้างแหล่งรายได้ใหม่ เช่น การเพิ่มรายได้จากการเก็บภาษีกลุ่มที่มีฐานะดีขึ้น ลดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นในโครงการอื่นๆ เพื่อมุ่งเน้นการช่วยเหลืออย่างมีประสิทธิภาพ 9.4 ความโปร่งใสในการดำเนินงานและลดการทุจริต ปัญหาสำคัญที่พบในนโยบายบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในประเทศไทยรวมถึงไทยที่คือความเสี่ยงต่อการทุจริตในขั้นตอนต่างๆ เช่น การอนุมัติสิทธิ์ การจัดสรรงบประมาณ และการใช้จ่ายของประชาชน ตัวอย่างนะครับ การจัดการฐานข้อมูลที่ล้าสมัยนำไปสู่ผู้ที่ไม่ได้รับสิทธิ์แท้จริงได้รับบัตร ล้านธงฟ้าที่เข้าร่วมนโยบาย ที่เข้าร่วมโครงการ บางแห่งมีการบิดเบือนราคาสินค้าหรือไม่ปฏิบัติตามเงื่อนไข แนวทางการแก้ไข พัฒนาระบบพื้นฐานข้อมูลกลางที่เชื่อมโยงกับหน่วยงานต่างๆ เช่น กรมสรรพากร กรมการปกครอง และ กระทรวงพาณิชย์ เพื่อความแม่นยำและปัญหาที่ซับซ้อนการใช้เทคโนโลยี